สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมยูมีเองนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาบอกวิธีการโหลดเทมเพลตนะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับ หลังจากที่ทุกคนเข้าหน้าเว็บมาก็ให้ทุกคนเลือกว่าทุกคนจะดูเทมเพลตทั้งหมดที่ผมมีเพื่อเลือกดาวน์โหลด หรือทุกคนจะเลือกเทมเพลตข้อความล่าสุดที่ผมจะอัปเดตให้ตลอด พอทุกคนตัดสินใจได้แล้วทุกคนก็กดไปเลยครับ หลังจากที่ทุกคนเข้าหน้าเว็บมาแล้วให้ทุกคนเลือกว่าทุกคนต้องการแบบไหน ถ้าทุกคนเลือก free version ให้ใส่เลขศูนย์ที่ name a fair price และกด add to cart หากเลือก complete version ให้ทุกคนใส่เลขเป็นเลข ห้า หรือมากกว่านั้นเพื่อเป็นการสนับสนุนยูหมี มาถึงหน้าเช็คเอาท์ให้ทุกคนใส่อีเมลหรือว่าจ่ายเงินให้เรียบร้อย แล้วกด get ได้เลยครับเพื่อดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลต